สวัสดีครับ อยู่กับบังนัทลั่นทุกโพยฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของบังนัทไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวิเคราะห์วันนี้นะครับ ทีเด็ดบอลบอลสเต็ปสามประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามคู่ที่บังนำมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านนำไปพิจารณานะครับ ก็เป็นบอลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บอลลาลิกาสเปน และก็สเปนเซกุนด้านะครับ โดยคู่แรกครับผมเป็นการพบกันระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามคู่ที่สองครับเรอัลโอเบโดพบกับโอซาซูน่าคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตีสามเช่นกัน และคู่สุดท้ายครับผมบายาโดลิดพบกับกรานาดานะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองครึ่งและก่อนที่จะไปฟังการวิเคราะห์นะครับขอแนะนำสักนิด ท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่บังขอแนะนำครับโซโล เจ็ดแปด เอส บังการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอน ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า อย่าลืมแอดนำหน้าครับ หรือง่ายกว่านั้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์และเดี๋ยวบางจะแนะนำให้นะครับ ส่วนตอนนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเช็คผลงานของคู่แรกเลยครับซันเดอร์แลนด์พบกับเอเวอร์ตันนะครับ ผลงานการเจอกันของ สอง ทีมนี้นะครับหรือ head to head ใน สิบ นัดหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจอกันตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ห่างหายกันไปประมาณ แปด ปีนะครับ โดยช่วงระหว่างนี้ครับผมซันเดอร์แลนด์ชนะไปเพียง สี่ เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป ห้า เกมนะครับผม แต่ก็ ปัจจุบันครับห่างหายกันไปนานนะ เอาก็เหมือนแบบ แยกย้ายกันหมดแล้วนะ ตัวนักตรงนักเตะเนาะก็เริ่มใหม่นะครับ เรามาดูผลงานในของฤดูกาลนี้ดีกว่าผลงานฤดูกาลนี้ครับของเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับ ฟอร์ม ห้า นั้นหลังสุดนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ โดยชนะ สาม นะครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมนะครับ โดยเป็นการเสมอกับแอสตันวิลล่าครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ นะครับ แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองศูนย์ ชนะวูฟแฮมตัน สองศูนย์ นะครับ และนัดล่าสุดครับบุกไปชนะเชลซีถึงบ้านนะครับ ที่สกอร์ สองหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เป็นฟอร์มโดยรวมของทางซันเดอร์แลนด์นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้ ส่วนฟอร์มในบ้านครับ ถือว่าค่อนข้างดีเช่นกันนะ โดยเป็นการชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลยนะ โดยเป็นการชนะวูฟเอ่อเวสต์แฮมยูไนเต็ด สามศูนย์ เสมอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ หนึ่งหนึ่ง ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอแอสตันวิลล่า หนึ่งหนึ่ง อ่าชนะวูฟแฮมตัน สองศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นฟอร์มในบ้านนะครับ ถือว่าก็ถือเป็นจุดแข็งเหมือนกันนะครับสำหรับซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับ ฟอร์ม ห้า นั้นหลังสุดนี้ ชนะไปเพียงแค่เกมเดียวครับจาก ห้า นัดนะครับ แล้วก็เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง สาม เกมครับ โดยเป็นการแพ้กับวูฟแฮมตันครับ สองศูนย์ เสมอกับเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง ชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง แพ้ให้กับแมนซิตี้ สองศูนย์ แล้วก็ เกมล่าสุดครับแพ้ให้กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผม สามศูนย์ นะครับอันนี้เป็นฟอร์มโดยรวมของทางเอเวอร์ตันนะครับถือว่ายังไม่ดีสักเท่าไหร่นะส่วนฟอร์มเกมเยือนครับผมของเอเวอร์ตันห้านัดหลังสุดก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับที่เหลือแพ้ทั้งสี่เกมนะโดยเป็นการแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดครับ หนึ่งศูนย์ ชนะวูฟแฮมตัน สามสอง ครับผมแล้วก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูล สองหนึ่ง แพ้วูฟ สองศูนย์ แล้วก็แพ้แมนซิตี้ครับ สองศูนย์ นะครับฟอร์มเกมเยือนของทางเอเวอร์ตันถือยังว่าเอ่อถือว่ายังไม่ดีสักเท่าไหร่นะ ส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันของสองทีมนี้ครับ ซันเดอร์แลนด์ครับผมอยู่อันดับหกนะครับแข่งเก้าเกมชนะห้าเสมอสองแพ้สองนะครับยิงสิบเอ็ดเสียเจ็ดมีสิบเจ็ดแต้มส่วนทางเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับสิบห้านะครับแข่งเก้าเกมชนะสามเสมอสองแพ้สี่แล้ว แล้วก็ยิงได้เก้าเสียสิบสองนะครับผม มีสิบเอ็ดแต้มนะครับสำหรับทางเอเวอร์ตัน ส่วนราคานะครับราคาสำหรับคู่นี้ครับผมเปิดมานะครับเป็นเรทเสมอนะครับผมน้ำขาวนะครับสำหรับทางเอเวอร์ตันนะครับก็ต้องบอกว่าราคาเปิดมาเนี่ยให้กับทางทีมเยือนเนี่ยเป็นต่อนะครับผมตรงนี้แต่ราคาปัจจุบันครับผมยืนพื้นนะครับยังคงที่อยู่ที่ราคาเสมอครับแต่มีการปรับน้ำลงนะครับให้กับทางทีมเหย้าและมีการปรับน้ำขึ้นให้กับทางทีมเยือนนะครับตอนนี้ราคาก็จะเป็นหลักๆเขาก็จะเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับตรงนี้แต่ก็ดูมีแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับทางทีมเหย้านะและในส่วนของราคาหน้าเสือจะเป็นเช่นไรครับผมสำหรับคู่นี้ไปดูกันครับ สำหรับราคาหน้าเสือครับเปิดมาเป็นเรทเสมอครับน้ำลบสิบนะครับเจ้าบ้านจ่ายเก้าสิบห้าครับส่วนเกมเยือนเอ่อผู้มาเยือนนะครับจ่ายเก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีราคานะครับเหย้าต่อปอเยือนต่อปอนะครับแล้วก็ราคาน้ำเปิดจ่ายใกล้เคียงกันนะครับผมและมองว่าราคาแบบนี้ก็ดูสูสีนะครับสำหรับเอเวอร์ตันและก็ซันเดอร์แลนด์นะและในส่วนของราคาพูหนึ่งคูณสองครับผมก็เปิดมาใกล้เคียงกันเลยนะครับตรงนี้ก็มองได้ว่าสามารถผลการแข่งขันก็สามารถออกได้ทั้งสามหน้านะแต่สำหรับถ้ามองแล้วเทียบนะครับเทียบผลงานในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าทางซันเดอร์แลนด์ทำได้ดีกว่านะครับผมโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับที่ชนะสามเสมอสองครับยังไม่แพ้แล้ววันนี้เล่นในบ้านซันเดอร์แลนด์ด้วยฉะนั้นนะครับคู่นี้บังขอแนะนำนะครับเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรนะครับผมก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับใครชอบซันเดอร์แลนด์กดหนึ่งใครชอบเอเวอร์ตันกดสองนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับผมที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็แอดมาได้นะครับที่ ไลน์ แอด บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะเดี๋ยวบางจะดึงเข้ากลุ่มให้นะครับผมส่วนก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับคู่แรกนะครับซันเดอร์แลนด์พบกับเอเวอร์ตันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับ เอาละครับคู่ที่สองนะครับเรอัลโอเบโดพบกับโอซาซูน่านะครับผมคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามนะครับส่วนผลงานของคู่นี้นะครับผมเจอกันมาทั้งหมดหกนัดนะครับผมก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงต่อปี สองพันสิบเก้า นะครับผมแล้วก็ห่างหายกันไปเลยนะครับผมไม่เจอกันอีกเลยนะ โดยช่วงนั้นครับผมก็เป็นทางโอเบโดครับชนะสองเกมเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามเกมนะ ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับสำหรับคู่นี้นะส่วน ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านครับผมผลงานห้านัดหลังสุดนะครับของทางโอเบโดนะครับ ชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับจากห้าเกมหลังสุดนะครับผมแล้วก็เสมอสองแพ้สองนะครับโดยเป็นการชนะบาเลนเซียครับผม สองหนึ่ง นะครับแพ้ให้กับเลบันเต้ สองศูนย์ แพ้เอสปันยอนนะครับ สองศูนย์ เสมอคิโลนานะครับ สามสาม แล้วก็ในบอลถ้วยนะครับล่าสุดนะครับเสมอกับโอเลนเซ่นะครับ สองสอง นะครับอันนี้เป็นผลงานโดยรวมของทางโอเบียโดนะครับส่วนฟอร์มในบ้านครับห้านัดหลังสุดก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับส่วนอีกสี่เกมก็แพ้รวดนะครับโดยเป็นการแพ้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับ สามศูนย์ ชนะเรอัลโซเซดัดครับ หนึ่งศูนย์ แพ้บาซ่า สามหนึ่ง ครับแพ้เลบันเต้ สองศูนย์ และก็แพ้ให้กับเอสปันยอนนะครับ สองศูนย์ นะครับอันนี้เป็นฟอร์มในบ้านนะครับของทางโอเบโดฟอร์มยังไม่ดีนะครับในบ้าน ส่วนผู้มาเยือนอย่างโอซาซูนานะครับโอซาซูนาฟอร์มห้านั้นหลังสุดนะครับก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันนะครับชนะสองแพ้สามเกมนะครับโดยเป็นการชนะเกตาเฟ่ครับ สองหนึ่ง แพ้เรอัลโซเซดัด สองศูนย์ แพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริด หนึ่งศูนย์ แพ้เซลตาบีโก้ครับ สามสอง แล้วก็ นัดล่าสุดครับผมในบอลถ้วยครับชนะ ซี ดี เซนจอร์ดี้นะครับ ห้าศูนย์ นะครับผมอันนี้นัดล่าสุดชนะไปถึง ห้าศูนย์ นะก็ถือว่า นัดล่าสุดก็น่าจะสร้างความมั่นใจในเกมรุกอยู่นะส่วนฟอร์มเกมเยือนครับผมของโอซาซูน่าครับผมก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวจากห้านัดนะครับที่เหลือก็แพ้รวดนะครับสี่เกมโดยเป็นการแพ้ให้กับทางเบียริวครับ สองหนึ่ง แพ้ให้กับเรอัลเบติส สองศูนย์ แพ้ให้กับเรอัลโซซิดัด สองศูนย์ แพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดครับชนะเซนต์จอร์ดี้นะครับ ห้าศูนย์ นะครับเกมเยือนถือว่าไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับโอซาซูน่า และตารางคะแนนณปัจจุบันของสองทีมนี้ครับผม โอซาซูน่าครับอยู่อันดับสิบห้านะครับแข่งสิบเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หกนะครับยิงได้เก้าเสียสิบสองประตูนะครับมีสิบแต้มส่วนทางเรอัลโอเบโดครับผมอยู่อันดับสิบเก้าครับแข่งสิบเกมชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปเจ็ดเกมนะครับยิงได้เจ็ดเสียสิบเก้านะครับผมมีเจ็ดแต้มนะครับสำหรับเรอัลโอเบโดส่วนราคาสำหรับคู่นี้ครับเปิดมานะครับเป็นเลทเสมอนะครับผม ราคาเป็นเลทเสมอครับน้ำขาวนะครับให้กับทางทีมเยือนดูเป็นต่อนะครับผมและราคาปัจจุบันครับผมยังยืนพื้นอยู่ที่ราคาเสมอนะครับแต่มีการปรับจ่ายค่าน้ำลดลง ให้กับทางทีมเยือนลงไปอีกนะครับตอนนี้ก็เป็นราคาน้ำบวกสิบแล้วก็น้ำขาวนะครับส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีการปรับราคาน้ำสูงขึ้นครับสำหรับทางทีมเหย้านะครับผมส่วนราคาหน้าเสือสำหรับคู่นี้ครับเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ และในส่วนของราคาหน้าเสือครับเปิดมาครับเจ้าบ้านต่อเลทเสมอน้ำลบห้านะครับผมเป็นน้ำแดงนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับลบเก้าสิบสามนะครับส่วนทางโอซาซูน่าครับเป็นน้ำดำนะครับจ่ายอยู่ที่เจ็ดสิบเก้านะครับผมแล้วก็มีเหย้าต่อปอเยือนต่อปอนะครับ และในส่วนของราคาพูหนึ่งศูนย์สองนะครับก็เปิดมา rate ใกล้ๆกันเหมือนกันนะครับก็มีโอกาสที่จะออกได้ทั้งสามหน้านะครับผมแต่กลับมาที่ราคาครับผมอย่างที่ตอนแรกนะครับเปิดมาราคา rate เสมอเป็นน้ำขาวนะครับแต่ตอนนี้ราคา rate จากขาวนะครับมาเป็นบวกสิบนะครับแล้วน้ำดำอยู่ทางฝั่งโอซาซูน่านะครับฉะนั้นนะครับก็คงต้องมองไปทางทีมเยือนอย่างโอซาซูน่านะครับฉะนั้นคู่นี้นะครับขอแนะนำเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าครับผมทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับก็คอมเมนต์ได้นะครับใครชอบโอเบโดกดสามนะครับส่วนใครชอบโอซาซูน่าก็กดสี่มาได้นะครับผมเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคู่นะครับผมเดี๋ยวไปเจอไปดูคู่สุดท้ายกันเลยนะครับ เอาละครับคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นบายาโดลิดนะครับพบกับกรานาดานะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับส่วนผลงานของสองทีมนี้ครับผมเจอกันมาสิบนัดหลังสุดนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในช่วงนี้บายาโดลิดเอาชนะไปเพียงแค่สามเกมครับเสมอหนึ่งนะครับและแพ้ไปถึงหกเกมนะครับผมส่วนฟอร์มในฤดูกาลนี้ครับผมของทางเจ้าบ้านอย่างบายาโดลิดนะครับผมห้าเกมนี้ครับชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับเสมอสองแพ้สองนะครับโดยเป็นการเสมอมิลันเดสนะครับ หนึ่งหนึ่ง ครับชนะบูโก ซี เอฟ ครับ หนึ่งศูนย์ แพ้ให้กับสปอร์ติ้งคีกอนนะครับ สามสอง ครับแพ้อ่าเสมอกับ ลาคอรุนยานะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดครับในบอลถ้วยนะครับแพ้ให้กับโปรตุเกสเลเต้นะครับผม หนึ่งศูนย์ นะครับอันนี้ในบอลถ้วยนะครับเกมล่าสุดก็ถือเป็นฟอร์มโดยรวมของทางบายาโดลิดนะครับส่วนฟอร์มในบ้านนะครับผมห้านัดหลังสุดก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอสองและแพ้ไปสองเกมนะครับโดยเป็นการเสมอกับคอร์โดบาครับ ศูนย์ศูนย์ ชนะอัลเมเรีย สามหนึ่ง แพ้ให้กับคูทูรันเลโอเนซ่านะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอมิลันเดสนะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับสปอร์ติ้งคีกอนนะครับผม สามสอง นะครับอันนี้เป็นฟอร์มในบ้านนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะสำหรับทางบายาโดลิดส่วนผู้มาเยือนครับอย่างกรานาดานะครับกรานาดาฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับถือว่าอ่ายังไม่แพ้เลยนะครับผมชนะสองเสมอสามนะครับหนักไปทางเสมอหน่อยนึงนะโดยเป็นการชนะเรอัลโซเซดัดสองนะครับ ห้าสอง เสมอลัสพามัส ศูนย์ศูนย์ อ่าเสมอกับอันดอร่า เอฟ ซี นะครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอกับคาดิสนะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดครับในบอลถ้วย บุกไปชนะครับ ซีดีโลด้านะครับผม ไม่ใช่โลซ่านะโลด้าถ้าโลซ่ามันปลากระป๋องนะ <laughs> ก็ชนะไป ห้าหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นฟอร์มในนัดล่าสุดนะครับซ้อมเกมลุกไปนะสำหรับกรานาดานะครับถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะห้าเกมล่าสุดสำหรับฟอร์มเกมเยือนครับผมกรานาดาห้านัดหลังสุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวชนะสองเสมอสองนะครับแพ้ให้กับลีเจนนะครับอันนี้ในบอลอุ่นเครื่องเนาะแต่ในในลีกครับผมชนะสามเกมก็ชนะหนึ่งเสมอสองครับเสมอกับบูโก ซี เอฟ ครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะฮูเอสกานะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอกับอันดอร่า เอฟ ซี ครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะ ซีดีโล ซ่าอ่าห้าหนึ่ง <laughs> ชนะ ห้าหนึ่ง ไปนะครับอันนี้เป็นฟอร์มเกมเยือนนะครับถือว่าช่วงนี้เกมอ่าฟอร์มของกรานาดากระเตื้องขึ้นมานะครับผมส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันของสองทีมนี้ครับ บายาโดลิดครับอยู่อันดับเก้านะครับผมแข่งสิบเอ็ดเกมชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสามเกมยิงสิบสามเสียสิบมีสิบหกแต้มนะครับผมส่วนกรานาดานะครับอยู่อันดับสิบเก้าครับแข่งสิบเอ็ดเกมชนะสองเสมอห้าแพ้สี่นะครับ อ่ายิงสิบเอ็ดเสียสิบห้านะครับมีสิบเอ็ดแต้มนะครับผมสำหรับกรานาดาส่วนราคาสำหรับคู่นี้ครับผมไปดูกันครับ ราคาเปิดมาครับให้กับทางเจ้าบ้านอย่าง อ่า บายาโดลิดนะต่อที่ราคาครึ่งลูกนะเป็นราคาน้ำขาวเนาะตอนนี้ครึ่งลูกน้ำขาวครับผมสำหรับทางบายาโดลิดนะครับก็ยกให้ทางเจ้าบ้านเป็นต่อนะครับสำหรับราคาครึ่งลูกแต่ราคาปัจจุบันครับผมก็ยังยืนพื้นอยู่ที่ครึ่งลูกนะตอนนี้ครับแต่ก็มีการปรับจ่ายค่าน้ำขึ้นลงนะครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับผมส่วนทางทีมเหย้าครับมีการปรับจ่ายน้ำขึ้นนะครับและทางทีมเยือนก็มีการปรับจ่ายน้ำลดลงนะครับตอนนี้หลักๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับซึ่งเป็นราคาสูสีกันแล้วนะครับสำหรับสองทีมนี้นะแต่ในส่วนของราคาหน้าเสือครับผมเป็นเช่นไรไปดูกันครับ และในส่วนของราคาหน้าเสือครับเปิดมาให้กับเรอัลบายาโดลิดนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับน้ำลบสิบนะครับจ่ายใกล้เคียงกันนะครับเก้าสิบสองและเก้าสิบสามนะครับสำหรับย่าเย่าเยือนเนาะตรงนี้แล้วครับแล้วก็ในราคาลองลงมาอย่างปอนะครับก็เป็นราคาน้ำ น้ำอ่าจ่ายน้ำแห้งๆนะครับจ่ายที่หกสิบห้านะครับส่วนราคา ครึ่งควบลูกนะครับก็เป็นราคาน้ำลบสิบนะครับสำหรับทางบายาโดลิดนะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับราคาเปิดมานะครับลบครึ่งลูก ส่วนราคาผู้หนึ่งคูณสองครับผมตรงนี้ก็จะยกให้ทางบายาโดลิดมีเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับสำหรับที่จะชนะทางกานาดานะแต่สำหรับคู่นี้ครับหากเทียบฟอร์มกันนะครับช่วงนี้บายาโดลิดฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะส่วนกานาดานะฟอร์มช่วงหลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยรวมแล้วก็ ห้านัดหลังสุดไม่ได้แพ้นะครับแต่หนักไปทางเสมอนะครับ ราคาเปิดมาเป็นลบสิบอย่างเงี้ยถ้ามองตรงครับกับฟอร์มการเล่นนะช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทางกานาดาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะยันเสมอหรือจะชนะได้นะครับฉะนั้นเกมนี้นะครับผมบังแนะนำเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างกรานาดานะครับผมมองว่าเกมนี้ก็ ไม่น่าแพ้อ่ะไม่น่าแพ้ดีกว่า อ่าและสำหรับคู่สุดท้ายนะครับใครชอบเรอัลบายาโดลิดนะครับกดห้านะครับส่วนใครชอบกานาดาเหมือนบังนะครับก็กดหกมาได้นะครับเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปทั้งหมดสามคู่แล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนะครับผมคู่แรกครับผมซันเดอร์แลนด์พบกับเอเวอร์ตันนะครับก็ คู่นี้แนะนำเชียร์เจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับคู่ที่สองครับเรอัลโอเบโดครับพบกับโอซานะโอซาซูน่าคู่นี้ขอแนะนำเชียร์ไปทางโอซาซูน่าครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับบายาโดลิดพบกับกรานาดานะครับคู่นี้แนะนำเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างกรานาดานะครับเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปครับทั้งหมดสามคู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้ครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรนะครับสำหรับการวิเคราะห์ของบางครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับใครชอบทีมไหน หรือใครมีไอเดียทีมอื่นๆก็แชร์กันมาได้นะครับที่คอมเมนต์นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นแนวทางและ guideline ในการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับทุกท่านนะครับใครชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับหรือ ใครมองเพื่อความบันเทิงก็ปล่อยผ่านนะครับผม แต่ส่วนท่านใดนะครับที่จะลงทุนนะครับก็อยากให้ เช็คราคากันอีกสักรอบครับก่อนอที่จะเลือกลงทุนนะครับผม และส่วนท่านใดครับผมที่มองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่ขอแนะนำอีกสักรอบนะครับ โซโล เจ็ดแปด เอส บางการันตีครับผมปลอดภัยครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอนนะครับหรืออยากจะเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็แอดมาได้ที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับอย่าลืมแอดนำหน้าครับหรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับผมและเดี๋ยวบางจะแนะนำให้นะครับส่วนวันนี้นะครับขอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีนะครับ